ทันข่าวชาวใต้ข่าวแรกมาเลยที่ข่าวสำคัญกันก่อนนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีทำบุญตักบาตรและปล่อยปลาถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาครับ โดยเมื่อเช้าแรแต่ว่านะครับที่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีนายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรและก็โปรยปลาถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการพระประชวรและมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน โดยมีพระธรรมวิมลโมลีเจ้าคณะภาค 16 เจ้าวัดวัดไกลธรรมาราม พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รวม 10 รูปนะครับ และก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนข้าราชการทุกหมู่เหล่าประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันปล่อยปลา ซึ่งก็ประกอบไปด้วยปลาที่ไถ่ชีวิตมาจากลาดค่ะ ได้แก่ปลาดุกอุย 45 ตัว ปลาชะโอน 45 ตัว ปลาหม้อ 45 ตัว ปลาตะเพียนทอง 45 ตัว แล้วก็มีพันธุ์ปลาขะแยงนวลค่ะ ที่เพาะเลี้ยงโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขต 5 สุราษฎร์ธานี อีก 44,445 ตัว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ นี่กิจกรรมที่เกิดขึ้นแรกตะวานี้ค่ะ
ครับ